ญาติโยมทั้งหลาย <c oughs> วันนี้เป็นวันที่สามสิงหาคมตรงกับวันสอนกรรมฐานวันที่สามพอดีถา้าเสียงวันนี้ไม่แน่ใจาราจะจบสามสิบทีหรืเปล่าที่ผ่ามันแข็งสำหรับวันนี้ก็จะจะได้นำบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทในกรรมฐานด้านเบา สองคราวที่แล้วมาเป็นเรื่องของสักสูตรโส,ส,สดาบันแต่ว่าวันนี้เอากันแบบง่ายๆแบบกรัรนโยบายภูมิโดยเฉพาะอย่างนี้วิธีปฏิบัติการนยกัรนโยบายภูมิมีหลายแบบแมีหลายตัวอย่างแต่ว่าเอาหลายเรื่องมาคุยกันทุกท่านก็จะฟังยากจำจำยาก ก็ขอนำเรื่องเก่ามาพูดคือเรื่องทัางสุปฏิทิตาเทพบุตร <c oughs> <c oughs> ทั้งนี้เพราะว่าห่วงญาติโยมต่งหลายที่มาใหม่ใหม่ก็ดีเก่าก็ดีไปแน่นักนะนะบางคนก็นั่งหลับบางคนง,ง่วงวังคนที่มาใหม่ก็ตามคนที่มาเก่าก็ตามทุกคนก็มีบาป ในเมื่อเรามีบาปเขาบอกเราแล้วว่าคนที่มีบาปต้องไปนรกแล้วคนที่มีบุญไปสวรรค์แล้วว่าคนที่ไปไปสวรรค์แล้วทัทง้งทั้งที่เป็นเทวดานัางฟ้าระพรมทั้งหมดเวลานี้ที่ไม่มีบาปไม่มียังมีบาปติดตัวอยู่ทุกท่านแล้วไปได้ยังไง ก็ต้องหาวิธีไปทั้งๆท,ที่เรามีบาปวิธีที่ไปก็ต้องดูตัวอย่างถ้าจะอธิบายฟังเฉยจะยาวเกินไปยากย,กยาิโยมจะทำคาญให้ดูตัวอย่างบุคคลมีท่านท่านหนึ่งสมัยที่องค์งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเทศน์บนสวรรค์ท่านดาวเรืองสเทวโลก เวลานั้นเทวดานางฟ้าพรหมทั้งหมดที่ทราบข่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขงไปเทศต่างคนต่างก็มาฟังเทศเพื่อตอบุญบารมีในช่วงนั้นก็มีท่านเทวดาท่านหนึ่งเป็นเทวดานักเมตตาเ <c oughs> มื่อฟังเทศจะองค์ธธสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคู่หนึ่งพเพราะเข้าใจ ก็เหาะไปในอากาศอากาศว่าพอเอ้ยไปเอ้ยจะาขอิมานใครยังไม่ทราบข่าวพระเจ้ามาเทศบ้างเวลานี้พระพุทธเจ้ามาเทศที่บรรดุกมงศิราอาจให้ทุกคนไปฟังเทศต่อบุญบาร,รมีเทวด,ดาทุกองค์มาทราบก็ไปก็มีว,วิมานหลังหนึ่งแล้วก็เจ้าของทำเฉย เมื่อเข้าไปใกล้วิมานก็เห็นท่านเห็นว่าถ้าการปจารีเห็นว่าวิมานหลังนี้มีความเศร้าหมองหนึ่งอาการที่สองเจ้าของเรื่องทิพย์เศร้าหมองก็ทราบว่าเทวดาเจ,จ้าของวิมานนี้จะต้องตายพันเจ็ดพันความจริงเทวดาเจ,จ้าของมนันมีนามสุปฏิทิตาเทพบุตรท่านสุปฏิทิตาเทพบุรคนนี้ ไม่เคยสร้างความดีในสมัยที่เป็นมนุษย์ในกระดาษนี้เป็นมนุษย์สินห้าทุกประการขาดหมดธรรมะที่ดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนขาดหมดไม่มีอะไรเหลือไม่เคยปฏิบัติแต่ว่าพอจะตายใกล้จะตายนึกถึงอ,องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิชาพคือพระพุทธเจ้านิดเดียว เธอก็ไปเกิดบนสวัรด์เช่ดาวนดงเทวโลกถ้าการประจาริยห็นอย่างนั้นก็ทราบว่าเทวดาวนี้จะต้องตายพันเจ็ดวันที่าาเป็นกาพระคุณใครเป็นเจ้าของวิมานอีกเจ็ดวันท่านจะต้องตายแล้วทําไมไม่ต่อบุญบรารมีเวลานี้องค์สมเด็จพระจินทรสีคือพระพุทธเจ้ามาเทศตัวที่พระดุกบูชยาอาจทําไมจะไม่ไปฟังเทศ ท่านสุปฏิทิตาเทพบุตรได้ฟังก็มองหนูตัวเห็นเครื่องทิพศร้มหมองตามธรรมดาวางฟ้าเทวดาทั้งหลายเครื่องทิพจะไม่เศร้าหมองจะผ่องใสเสมอไม่ต้องซักไม่ต้องย้อมถ้าเครื่องทิพเศร้าหมองแสดงว่าต้องจุุติคือตายแระการในสองมองเงื่อหลายจะรักแร้ตามธรรมดาเทวดานางฟ้าไม่มีเงื่อ หลายจารักแรกจะต้องตายเหมือนกันในเมื่อจะต้องตายอาศัยใจที่เป็นทิพย์ก็อยากจะทราบว่าถ้าเราตายจากความปเป็นเทวดาเขาพูดท้อเขาพูดสัตธรรมดานะตามธรรมดาเทวดาตายในเครียกจุติเขาพูดแบบธรรมดาธรรมดาแบบเข้าใจง่ายๆถ้าตายจากทิพย์เป็นเทวดาแล้วจะไปอยู่ที่ไหนก็ทราบว่า เราอาศัยในสมัยที่เป็นมนุษย์เป็นคนไร้ศีลไร้ธรรมไม่มีศีลด้วยไม่มีธรรมด้วยไม่เคารพความดีทุกอย่างแต่ว่าก่อนจะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระทุกเวทนาหนักเพียงแค่นิดเดียวก็มาสวรรค์ได้ในเมื่อถ้าตายจ,จากความเทวดาบาปเก่าก็จะทวงคืน อันดับแรกจะลงเอาเวจีมหมานมรกกอดหลังจากนั้นกับมสนุกบริบาลสี่ขุมจากนั้นก็มานรกทุกขุมด้ว่านรกมีกี่ขุมไปหมดเปรตมีกี่ประเภทไปเป็นหมดอสุรกายเทไรสนสัตวศสนฉันเทไรไปหมดถ้าทำบาปครบถ้วนนอกจากนั้นก็จะม่สัตว์เป็นสัตว์วิเศษคือเป็นแรงห้าร,ร้อยชาติ เป็นกายห้าร้อยชาติเป็นสุนัขบ้าห้าร้อยชาติคนจากนั้นแล้วก็มาเกิดเป็นคนเป็นคนตาบอดห้าร้อยชาติเพราะเศษกรรมที่เขาทำบุญกันเห็นแล้วแก้งทำเป็นไม่เห็นเป็นคนหูดหวกห้าร้อยชาติเพราะเศษกรรมที่เคฟังแล้วดีแล้วว่าเขาทำบุญกันเขาคุยธรรมก,กันเขาฟังเทศกัน ไม่ดินแล้วแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินเป็นคนง่อยห้าร้อยชาติว่าค่าสัตว์ชีวิตรู้สึกตัวแบบนี้ก็ตกใจพอกท่านอาการสจารีท่านอาจารอากสศจารีฉันถ้าตายจากความป็นเทวดาจะลำบากอย่างนี้ขอท่านกันพูดเถอะ ถ้าการิจารีก็บอกว่าเขาพปเจ้าก็ปเป็นเทวดาท่านเป็นเทวดาเราเป็นเทวดาเท่าเทียมกันฉันช่วยนายไม่ได้คนที่ช่วยได้ไมีคนเดียวคือพระอินทร์เป็นนายของเราก็พาก,กันไปหาพระอินทร์ในเมื่อไปถึงพระอินทร์พระอินทร์ท่านก็บอกว่าฉันก็แค่เป็นนายเทวจริงแหละแต่ว่าไปแค่ไปแค่เทวดาเหมือนกันก็มีองค์หนึ่งที่ช่วยได้เท่าองค์ี้ช่วยไม่ได้ก็หมดกันนั่นคือพระพุทธเจ้า พระอินก็พาเทวดาทั้งสองไปเฝ้าพ,พ,ร,าพร,าระพุทธเจ้าพระเจ้าก็กลับพระทัยสงราบพระเจ้ามาพิจารณาว่าถ้าตถาคตเทศอวิธรรมอยู่เทวดาองค์นี้จะพคดอับใบภูมิไมก็งสงราบว่าไม่พ,นพม้นเพราะว่าไม่เป็นที่ถูกใจถ้าเปลี่ยนประเทศอุณหิสุจในจะสูตรจะเป็นที่ถูกใจของเทวดาองค์นี้ ยึงหยุดจากเทศอภิธรรมโชคราวเห้อุธิธรรมใจจสวดพอจบเทวดาสมุติศิทาก็เป็นพระโสดาบันพ้นอภัยภูมิก็ลงความว่าเอาเรื่องสั้นๆมาพูดหนึ่งเรื่องถ้ามันไม่พอดีก็เวลาก็พูดสองเรื่องแต่เสียงนี่จะไปไหวไม่ไหวไม่ทราบ ในเรื่องนี้ก็จับประเด็นได้ว่าสมุติทิตาเทพบุตรในกายก่อนนี้เธอไม่เคยรักษาแม้แต่สินห้าสิ้นหนึ่งก็ไม่มีธรรมะก็ไม่ปฏิบัติไม่ยอมเคารพทานก็ไม่เคยให้ไม่เคยตั้งใจรักษาความดีฆ่าสัตว์ตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายฆ่าสัตว์ก็เอาลักทพั์ก็เอากะพิบุติกรรมก็เอา สวสาวาสก็เอาจัมสราเมรัยก็เอา,า,เอาทุกอย่างที่เเรียกว่าความชั่วทำควาครบั่ททุกอย่างแต่ทำไมจะไปเป็นเทวดาได้ตอนนี้เป็นการเตือนใจญาติโยมนะก็ทั้งนี้เพราะว่าขณะที่เขาแก่ลงไปเขาป่วยไข้ไม่สบายใกลยย้จะตายก็มีทุกขเวทนามาก ก็มีพญญามีบุิิดามีค้าทาสหญิงชายนั่งล้อมอยู่เขาก็คิดในใจว่าทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ห่วงเราทั้งหมดเขาสงสารเราทั้งหมดแต่ว่าไม่มีใครสามารถจะแบ่งเบาทุกข์เคยเราเบินษาไปได้เราต้องทนทุกข์เคยาแต่ผู้เดียว เวลานั้นเออเป็นสมัยพระพุทธเจ้าทรงนำพระพุทธกษัริย์เขาก็ดึกถึงพระพุทธเจ้าบอกตามธรรมดาพระพุทธเจ้าจะเมตตาไม่เียกว่าใครจึงตั้งใจคิดว่าเวลานี้บุตริดาวสามพรญญาข้าทาถาจิงชายชาตสมบัติทั้งหลายที่เราหาว่าจะเกิดจะเป็นมหาเศรษฐี ไม่สามารถจะปิดเรื่องทุกข์โวยนาทนาเราได้เขาตั้ง,งจใจ,น,ใใจใน,นึกถึงองค์ทศรถไปจำตายคือพระพุทธเจ้าขอให้พระพุทธเจ้ามาช่วยปลุกห้หายให้หมดทุกข์โวยนาให้หายป่วยให้ขณะที่เขานึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นเองเข,ขาขาดใจตายอาศัยนี้นึนนกถึงพระพุทธเจ้าเดียวเดียว นิดเดียวแล้ตายก็ไปเทวดาบสวรรค์ช่้นดาวดึงสเทรวโลกมีวิมานทองคำไม่ได้อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันบริวารอาศัยที่เป็นคนมีความประมาทเมื่อไปเทวดาวก็เป็นเทวดาประมาทไปสร้างความมีต่อนี่เรื่องของท่านนะ,ะท่าได้มาเรื่องของเราบรรดาญาติโยมมุทตบริษัททุกคนต่างคนต่างรู้ว่าทุกคนมีบาป ก็ใครว่าไม่มีฝันมีไหมนี่เออนี่นี่บาหรือมีเหาเห็นบาปนะบาปมีด้วยกันทุกคนอมาขอยืนยันไม่บาปใหญ่ก็บาปเล็กข่ายุงก็บาปข่าพดก็บาปข่าเรนไรก็บาปข่าปลาก็บาปข้าหมูก็บาปข้าไปข้าไก่ก็บาป แล้วก็ฆ่าช้างฆ่า้ากก็บาปกโกหกก็บาปที่ข้อ,อนี้น่าคิดนะเห็นไหมอุสาวาวีรบันนีเห็นไหมก็เป็นว่าบาปก็ต้องมีกันทุกคนเฮ้ยถ้าหากว่าเราตั้งใจไปนิพพานถ้ามันไปนิพพานได้จริงๆก็ไม่ใช่ของแปลก ในความดีที่เราก็ต้องป้องกนันแล้วก่อนถ้าบังเอิญคนใหม่จิตใจยังไม่หมั่นคงในนิพพานก็ต้องบังคับจิตใจของเราให้กันบาปไว้ถึงแม้เราจะตายแล้วก็ไม่ยอมลงนรกเท่านั้นเลยมีบาปทั้งนี้เพราะอะไรพราะว่าพวกเราทั้งหมดคือญาติโยมทั้งหมดที่นั่งอยู่นี่ ต่างคนต่างมีความดีมากกว่าสุปฏิติตาเทพบุตรมากเพราะสุปฏิติตาเทพบุตรไม่เคยให้ทานไม่เคยรักษาศีลไม่เคยฟังเทศไม่เคยเจริญภาวนาแต่ญาติโยมทั้งหมดที่มานั่งที่นี่เคยให้ทานให้รักษาศีลเคยฟังเทศเคยเจริญภาวนา โดยเฉพาะอย่างนี้สังฆทานบุญใหญ่ทํากันแล้วสังฆทานในอย่างน้อยก็เปเกิดไปเทวดาชั้นที่ 5, หา้าเทวดาตั้งฟ้าชั้นที่ห้านะเทวดาก็ได้ตั้งฟ้าก็ได้เป็นมุญใหญ่แต่ว่าสุปฏิสิตาไม่เคยทำํำนี่หนึ่งเขาแพ้เราการที่สองถ้าเรานึกว่าเรามีความดีแต่ประมาท ไม่ป้องกันกำลังใจไว้เพื่อให้ทรงไว้ชึงความดีตายเผลอนิดเดียวลมนรกได้เป็นกันตัวอย่างพระนางมณิกาไม่ได้สร้างความชั่วแต่นึกว่าชั่วเข้าใจว่าชั่วแต่ความจริงไม่ได้ชั่วตอนดึกลูกจะไปปัสสวะเท้าฝาไบเตะไปกระทบเท้าส,าสามีเข้า ็ร้องไห้เสียใจที่าทำความชั่วทั้งๆท,ท,ที่ไม่ใช่ความชั่วภรสามีก็ปลอบแล้วว่าให้อภัยไม่มีโทษแต่ว,ว่าเวลาจะตายใจไปเกาะจุดนั้นจุดเดียวคิดว่าเป็นความชั่วว่าตายจากความเป็นคนแต่งตัวเป็นนางฟ้าเต็มยศแต่ว,ว่าเท้าฝาต้องไปเหยในมนนรกไปไฟนรกแค่ตาตุ่มแค่เจ็ดเท่าเจ็ดวันมนุษย์เห็นไหม เรื่องทางใจนี่ต้องระวังให้มากในเมื่อเราระวังทางใจก็ระวังทุกอย่างทั้งทั้งที่มีบาปเราก็ต้องหนีนระกด้วยทางใจเหมือนกันนั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้พุโทโออัปปานูคุณพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้สำหรับสุปติธิตาเทพบุตร เขานึกถึงพระพุทธเจ้าประเดี๋ยวเดียวแต่ว่ามันตายทั้งทั้งที่ทกําลังนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่นะเขายจงพ้นจากนารกได้ไปสวรรค์สำหรับพวกเราเอางี้ก็แล้วกันตอนก่อนจะหลับนึกถึงพระพุทธเจ้าดูหุรูปขเรากันนะถ้าใครไม่ได้มโนยิธิถ้าได้มโนยิธิก็ไม่ต้องห่วงไปนิพานเลย ไปปเดี๋ยวหนึ่งกลับก็ได้ไปข้าววันนั้นก็ได้อย่าลืมตอนใช้อยลลงมานัอจะขายงานกย่าไปริชาตินี้ก่อนจะหลับนึกถึงพระพุทธเจ้าภาวนาว่าพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกแล้ว่าโธถ้าภาวนาได้จนหลับจะดีมากถ้าเอยภาวนาไม่ถึงหลับบรนองค์การก็เลิกเสียไม่เป็นไร ตื่นใหม่ๆนึกถึงพระพุทธเจ้าพนาพุทธโถนี่อย่างน้อยนะถ้าจะให้ดีก็เอาอย่างนี้เพราะก่อนจะหลับก็นึกถึงความดีที่เราเคยทำเพราะหนึ่งทานการให้เราทำแล้วทานให้กับสัตว์เราก็เคยให้ให้กับคนเราก็เคยให้ถวายกับพระเคยถวายสางก็ทานเคยถวายวิหารอะไรก็เคยทำ เราทำแล้วทุกอย่างเในเรื่องของทานทานนางสัก,กโสทานนางพระเจ้าทรงยืนยันว่าทานเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์นี่เป็นความดีที่เราทำวการีสองศีลเราเคยรักษาศีลก็เป็นปัจจัยเกิดบนสวรรค์ก็ได้ไปนิภพาก็ได้พการีสามเทศเราเคยฟัง เรามีความคเคา,า,ารพในพระธรรมพระกาลที่สี่ภาวนาเราเคยปฏิบัติทุกอย่างความนีเราทำแล้วแต่ทั้งหมดนี้อยู่ในความดีของพระองคอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นผู้สอนเราถ้าสงจํจจะพระพุทธเจ้ามาสอนให้เราฟังเราขอยึดพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งภาวนาอุทโท ถ้าก็ภาวนาพระทูตสาวต้องคังก็ได้แล้วก็กหลับไปตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็นึกถึงยางนี้สักครั้งหนึ่งเพียงแค่นี้ธรรมดาญาโยพุทธบรวิษัท <c oughs> ถ้าทำทั้งวันอารมณ์จะชินถ้าเกิดอาการป่วยไข้ไม่สบายขึ้นมามันจะป่วยมากมันจะปว่ะปวยน้อยก็าตามนึกถึงความดีเขไว้ถ้านึกถึงอย่างอื่นไม่ไหวก็นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวก็พอ อย่างนี้ทุกคนแม้จะมีบาปมากแสนจะบาปต่บเท่าไรก็ตามจะไม่ลงนรกอย่างน้อยที่สุดตายจากความเป็นคนจะไปเทวดาเรืนองาวฟ้าหรือไปสวรรค์ถ้ากำลังใจกําลังใจอย่างกลางก็ไปสมมโลกถ้าบเอิญจิตใจเราไม่ติดในร่างกายร่างกายเราก็ดีร่างกายคนก็ดีเฉพาะเวลานั้นนะ จิตใจมันวางเฉยในร่างกายของเราวางร่างกายคนอื่นแล้ววัตถุธาตุต่างๆจิตใจนิยมพันิภัณนมันจะไปนิพพานทันทีนี่ไปได้นะ้าไม่าอย่าเผลอนะ <c oughs> อย่าเผลอเป็นลายก่อนจะนอนแทนจะภาวนาก็าไปภาวนาใครเข้ามาไอ้คนนั้นไอ้คนนี้มองว่ากูมงเสียดสีกูมงทะลุนท,า,ท,า,ทากูเสร็จพยายามไม่ต้องจด ลงเองก่อนที่จะหลับตัดสินใจก่อนเรื่องอื่นวางไว้ก่อนเวลานี้คอยใ,ใจเป็นบุญโชคคราวเอาบุญนิดเดียวนะั่คือว่าตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จะไปไนดะ้ะดยการนี้สองนึกถึงศีลที่เคยรักษาแลการที่สามนึกถึงการการให้ การที่นึกถึงว่าธรรมเทศนาคือเทศที่เคยฟังเอาแค่นึกถึงก็พอจำเนื้อเทศไม่ได้ไม่เป็นไรเนื่อว่าพระที่เทศรูปร่างแบบไหนเราเคยจำได้สักองหนึ่งก็ใช้ได้เขาเขาก็นึกถึงภาวนาที่เคยภาวนาถ้าอย่างนี้เป็รื่องเป็นการกันนรกไม่ลงนรกนะ ถ้าตั้งใจจะปฏิพันธ์คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราทําแล้วทีงองค์สมเด็จพระทิพย์พระทิพย์แก้วคือผู้เจ้าสูงแนะนาแต่เราต้องการจุดนั่นคือนิพพานถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไรเข้าปนิพันธ์เมื่อนั้นปะนิพพานแน่นอนอนราบรดาญาติโยมพุทธบริษัทหลายพูดต,ตอบไปไม่ได้ในเวลาสิบนาทีพลดแรงพอดีเสียงไม่แห้งไม่ใช่หมดแรงตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานสีตสมาทานอมาสาน